โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับกลับมาอีกครั้งแล้วทุกคนใน WarZ Server StepZieanZ นะครับทุกคน ก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าใครจะไม่ได้เซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนว Step God นะครับ ซึ่งผมเคยมาทำคลิปรอบนึง ครั้งที่แล้วเนี่ยเอา VS ม่วงไปตบเขามาทุกคน ซึ่งวันนี้ VS ม่วงก็ยังอยู่นะครับทุกคนแต่อัปเดตนิดนึงนะฮะตอนนี้คือมีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนี่ก็คือของโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นหน้าตาตามนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับเติมสะสมอันใหม่ก็คือเป็นเซ็ต1,500ทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ผมก็ได้1,500มาเช่นกันเพราะแล้ววันนี้ผมจะเล่นกับ VS ม่วงนะครับซึ่งบอกเลยว่า VS ม่วง 2,000 จับคู่กับเซ็ต1,500โคตรโหดโคตรโกง แล้วก็จะมีของฟาร์มต่างๆนานานี่เผื่อใครไม่รู้นะครับก็ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่คือของฟาร์มบอส MVP แล้วก็อันนี้เป็นของแชร์กลุ่มนะครับแล้วก็จะเป็นของฟาร์มบอสทั่วไปนะฮะแล้วก็จะเป็นของออนไลน์นะฮะส่วนใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ StepZieanZ แนว Step God นะครับก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับซึ่งบอกเลยว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับตั้งแต่ที่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วไปเนี่ยก็ถือว่าเพิ่งเปิดนะครับแล้วคือบอกเลยว่าตอนนี้คนฟาร์มเนี่ยได้ของฟาร์มที่โคตรโหดโคตรยากเนี่ยเกือบครบทั้งเซตหรือน่าจะครบเลยแหละครับเพราะว่าแอดมินฝากมา spoil ว่าคนขยันจริงๆมานั่งฟาร์มเนี่ยก็ drop นะครับทุกคนนะครับตามนี้ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ผมก็จะแหวกๆหน่อยปกติเนี่ยถ้าผมมีของโหดเนี่ยจะแอบมาไปตบท้ายคลิปใช่ไหมแต่วันนี้ไอยิวมันแหวกโดยการที่กับผมเนี่ยจะทำการตบแม่งตั้งแต่ต้นคลิปเลยทุกคนขออนุญาตจัดของแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจัดของโชว์ท่านผู้ชมหน่อยละกันนะครับเอานี่ฮะ1,500แล้วก็ VSS ม่วง 2,000 หรือ 3,000 ผมจำไม่ได้ 2,000 ป่ะ2,000 แหละถูกแล้วแต่รูปมันเขียนว่า 3,000 ทำผมเขวทุกคนนะฮะซึ่งนี่เป็นของโปรโมชั่นแรกตอนเปิดเซิร์ฟนะครับใครเติมถึง ก็ได้ไปลิ้นพันมาแล้วผมบอกเลยว่า เฮ้ยมือไม้สั่นว่ะแบบว่ายังไม่ได้ warm ปกติผมจะ warm ก่อนแต่วันนี้ผมไม่ครับผมเอาแม่งเลยซึ่ง VS ม่วงผมใส่กระสุนไว้แล้วใช่ไหมใส่ไว้แหละ แต่กระสุนเซิร์ฟนี้มันผมไม่จำผมเล่นหลายเซิร์ฟผมจำไม่ได้ต้องเข้าใจว่าผมจำไม่ได้ว่ามันกระสุนจำกัดหรือไม่จำกัดนะพอแล้วคือเดี๋ยวขอใส่เป็นของโปรโมชั่นใหม่ไปแล้วกันครับคือ90นะเพื่อจะรอซื้อแล้วก็ลงไปตบเลยถ้าผมลงไปตบแล้วฆ่าใครไม่ได้อย่าผิดหวังผมนะทุกคนเพราะว่ามือไม้ยังสั่นอยู่อะทุกคนไปฮะ20 คนรอผมอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าจริงๆอะผมจะมาตั้งแต่ กี่โมงวะ จะมาตั้งแต่6 โมงแต่ผมไปนั่งเคลียร์โปรแกรมสแกนไวรัสผมนะครับคือผมเข้าไม่ได้เพราะว่าสแกนไวรัสมันสแกนไฟล์ทิ้งนะครับต้องมานั่งเอาใหม่อีกนะฮะทุกคนไปฮะ เอาวะ ตบปุ๊บปั๊บ
จีบี
ปุ๊บปั๊บรับ
นี่ไง
เกมปืน
โชค
แวนเอามันแวน
เงียบเลยเฮียแวนมาพีไอ้เหี้ย
ปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค
อะไรมึง เป็นควยอะไรมึง
ไม่มีอะไร
เอาแวนแตก แวนโก้อดีสัตว์
เอ้ยไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่เกี่ยวนะเวียดม่วงไม่เกี่ยวเฮ้ยกูเล่น9
เหี้ย แวนโก้ไอสัตว์
2เฮ้ยชิโย่เพื่อน
กูเห็นแต่แวนโก้ไอสัตว์
มึงใส่หมดไม่สนลูกใครเลยไอ้เหี้ย
200แม่
ไอ้เหี้ยแม่งล่วงกันนานาเลยกูด้วย
มี300 ขายครับ
แต่ แต่สวยยิง
มันบอกว่า
ป่วยแม่งไม่ไหว
ยิงเยอะๆยิง
ชื่อมัน
แล้วพี่
เยอะๆยิงเยอะๆกูกำลังไปดูยิงเยอะ
ก็ชื่อมันที่ยิงกูมันบอกว่าบ่นอะไรเยอะแยะเราไม่ได้บ่นเรา
มี 300 ขายตรง
พี่ไม่ไหวจริง
ด่ามัน
กระเป๋า 50
ๆยิงดียิง
ไม่ไหว
บาท
ดี
จริง
เร็ว
ยิงดียิงดีรอดูนะน้อง
ไม่ไหวจริงพี่ไม่ไหวแล้ว
มันบอกมันชื่อมันบ่นอะไรเยอะแยะเราไม่ได้บ่นเราด่ามัน
ป่วยที่1,200ตัวประเด็นอะใครจะเล่นกับมัน
พันแข้งพันขาดิเหี้ย
ดูดิ1,200ตัว
โอ้โหพันจริงไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะพันหน้ามึงด้วย
พ่อมึงอะเล่นโอ้โห
เมื่อกี้ผมโดนพันยิงทุกคนข้างบนเป็นพันนะครับผมเจ็บมากเลยพันใหม่
ไอ้เหี้ย
RMK นะครับ แล้วกูใส่สุดเผ็ดลูกใครเฮียบัดดิ
มี300ขาย50 บาท
เปิดมากูใส่
ไอ้สัตว์ร่วง
มึงอย่ายิงกูดิกูไม่มีของไอ้สัตว์
แม่งร่วงกันไม่พักเลยเหี้ยเดี๋ยวกูก็ร่วงด้วย
ล่วงเป็นมะม่วง ล่วงเป็นมะม่วงก็ไอ้เหี้ยพวกนั้นแหละ ไอ้ VS ม่วง VS ม่วงเอาพันดี มึง
เอาไปก็ขึ้นไปเมื่อกี้เกือบแตกไอ้เหี้ย
เวทม่วงอยู่ชั้นแรกเวทม่วงอยู่ชั้นแรก
ขึ้นไปเกือบแตกเวทม่วงเมื่อกี้
เวทม่วงอยู่ชั้นแรกตรงอันนี้ มึงลงมาชั้นแรกมึงเห็นมันเลยมันอยู่ตรงข้างหลัง เวทม่วงอยู่ชั้นแรกข้างหลัง
ไม่มีไม่มี
เหี้ย
มีใช่ไหม
นี่ไม่โดน
ไม่ใช่
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
พันคนที่เขาใส่หัวอะไรไม่รู้อ่ะที่แบบมันเหมือนถุงดำแบบ
เหี้ย
ฮะ
วงกลมใส่หมวก
ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์
แล้วแบบเป็นสร้อยข้าง
แม่งจุกต่อกูยิงไม่โดนเอาตรงนะถ้ามันจุกต่ออะ
เฮ้ย ดาดฟ้าฝั่งนู้นเลย
อ๋อหัวยังโอมเขาแบบมันใส่หมวกยังโอม
อย่าเป็นยาอ่อนเพื่อน
บอกอย่างโอเบีย
ปัญญาอ่อนแม่
โอ้โหด่าไปเหรอ
ผมบอกว่าพี่พาอยู่บนตึกฝั่งตรงข้ามนะครับ
อย่าโดเนทตัวไอ้เหี้ยแม่ง
แค่นี้เฮียกูพูดกับมันแค่เฮียดูมันด่ากูดิ
ไปละ ขออนุญาตเปลี่ยนเซตเล่นชิลแล้วกันนะครับ
แต่ไอ้เพื่อนเตะออกตีดีเอสดี
ได้ครับ
หยอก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 ทำไมทำร้ายเพื่อนหรอ
70 ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนผมเปลี่ยน
ใช่ไหมควยสองใช่ไหม
เล่นของชิลดีกว่านะครับมาแล้วกูใส่สุดไม่
ใช่ไหมเพื่อน
ถ้ามึงทำร้ายกูชีวิตจบเลยนะ
สนลูกใครละ ก็ขออนุญาตเรียกปกติบ้างแล้วกันนะเพราะว่าผมจะมาลองของท่านผู้ชมดูหน่อยว่าเซต 50ใหม่เป็นยังไงนะครับ
รู้สึกเลยดูมันพูดดิ
ถ้ากูมึงไม่ต้องเอาของไปเล่นแล้วของ
บอกแล้วว่าวันนี้ขอแหวกนะครับ
เพราะว่ายังไงมึงก็ได้แตกไปที่
ใส่สุดไม่สนว่าเป็นลูกใครเปิดมารอบไป9โตนะครับถ้ามีเซตจริงๆก็หลายคนอยู่แต่ก็ได้300เก่ามาคนหนึ่งนะไอ้สีเขียวๆใช่ปะถ้าจะไม่ผิด
ปากแม่ง
สีเขียวเป็น300เก่านะฮะผมจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ
ไอเด็กน้อยพูดเลยมึงวะ
ในคดีพอแต่เมื่อกี้ขึ้นไปผมไม่คิดว่าจะเจอพันนะไม่คิดเลยว่าจะเจอพันเพราะโฟกัสสายตาโฟกัส300ไงแล้วเจอพันขึ้นมาก็เจ็บอะ เซตฟรีนี่หว่าไอ้เหี้ย
โหไม่มีใครเล่นกับมันเลย จังหวะนี้เขากำลังมองหน้ากันอย่างเมามันว่าเขาจะวัดกันไหม
เพื่อนเหรอวะใช่เพื่อนไหมวะ ใช่เพื่อนไหมดูชื่อดิไอ้เพื่อนมึงตีเพื่อนไปดิ
จังหวะนี้มิสู่เขากำลังแบบ
ไอ้มึงกระโดดตีมึงตีเพื่อนไปดิควาย
จะมองหน้าหาเรื่อง
เอาไอ้ควาย
จังหวะนี้เขาจะวัดกันแล้วเขาจะวัด
มันมีคนนักพากย์
เอาไอ้ที่โง่
กันแล้ว
ด้วยวะ
กูบอกให้ตีเพื่อนไป
มันมีนักพากย์ด้วยวะ แล้วผมใส่สุดไม่สมมติเป็นลูกใครนะครับ
ไอ้ 11นี่เป็นโง่เนาะ
ใครหัวตีวะใครหัวตีวะ
เลข 10มึงอะไรควาย
300 แตกผมไม่ได้เก็บก็จริงแต่ก็
กูออกตีแป๊บเดี๋ยวมา
แตกก็คือแตกอะเนาะ
เออกูโดดตีเอง
เขาบอกว่าตึกนี้มันมีคนและมีเสียงจริงๆนะ
โง่กูถามมึง
เดี๋ยวมึงตีกูด้วยนะ
เออ
ดาดฟ้าดาดฟ้า
โง่เหี้ย
โอ้พ่อมึงอ่ะ
ดาดฟ้าจริงผมว่าพันเหอะพันจริงนะผมว่าพันจริงพันแค่พันขาเนี่ย
ขอโทษ
เฮ้ยยิงผมเข้านะ เซตอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแก่ปากดีสัตว์
เพื่อนเนี่ยกูกับพี่เพื่อนกูมา เฮ้ยโหลเอสดีเป็นหัวตี้เหมือนเดิมนะเพื่อนกูมา ไอ้ที่นี่ไม่ใช่
เซตที่อะไรยิงผมแรงไงวะ มันคือเซตที่อะไรอ้าวโดน300ยิงเรียบร้อยตบหลัง 300
เอาพันแตกไม่ใช่ละ
ตีผมมาตีผมมา
มองหน้ากันไม่วัดกันสักที
โดนพันตบถือว่าได้ลองนะครับอุ้ยแต่ ไม่ได้ปืนอะไรอ่ะพัน
ใครแตกวะพันเหรอ
แต่พันยิงผมอ่ะ เข้าแรงนะครับทุกคนแรงมากเมื่อกี้มาละแป๊บเดียวผมหาเลย
ทีต่อจากเกมนี้
ผมได้ยินเสียงเป็น VS เว้ยแต่ผมไม่รู้เป็นพันนะ
ได้หัวนะมีหัวนะมีหัวนะ
ไอ้เหี้ยผมพอกำลังพูดกำลังบอกว่าที่ผมพูด
ได้หัวมา
ยิงกันอยู่ไหนวะ
กำลังจะพูดถึงพันเลยว่าเฮ้ยพันอยู่บนตึกเราบอกฝั่งนี้แล้วกันนะครับไอ้เหี้ยสรุปพันอยู่ใกล้ๆผมนะครับเมื่อกี้
944 ได้หัว
ไงสัตว์
เอาปืนมาจ่อหัวกูเลยไอ้เหี้ย
9.4 เฮ้ยได้หัวพันวะ
หัวกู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 หัว
โหตีมาดิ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 
ไหน
กู
ตีมาดิ
คนไหนแล้วไหนไป
พันแตกครับ
หัวกู
ขออัปเกรดเป็น
แล้วมีตัวปืนเปล่า
หัวกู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 
เอดีตีมาเอดีตีมาเอดีตี
ผมขออีกรอบนึงได้ไหม
กู
แล้วค่อย300ถ้า300ผมว่าแตกแน่ๆอันนี้300จริงด้วยนะครับ
มาเอดี
ถ้า300ผมว่าแตกทุกคนนะป่ะเอาว่าแตกไอ้เชี่ยยิงไม่ไหวว่ะ
มาด้วย
ว่า
นะครับแต่เราเป็นคนเปิดประเด็นก่อนนะทุกคนเราเปิดเขาก่อนนะครับจัวหัวมาก่อนเลยเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนนะเล่น
พี่มาด้วยครับคุยของครับ
มีหัวมันขายครับมีหัวมันครับ
ของใหญ่อะ มีคนเปิดก่อนนะครับครั้งที่แล้วอะไอ้เหี้ย
หัวมันขาย 100
ไอ้มันมีคนรู้เป็นผมป่ะ
7
มีคนรู้ป่ะ
ว่า
พี่พี่คุยของครับพี่
350 บอ
เลขสุดท้ายเลยเนี่ย
กูได้
มี300ขาย50ครับมีหัวตัวปืนกระเป๋าครบเลย
ไอ้เหี้ยแก่ไปไหนวะไอ้สัตว์เป็นที่กู
แม่งยิงจัดไอ้เหี้ยแม่งยิงจัด
พันถึงเท่าไหร่พี่ฮัลโหลพี่
สรุปว่าสูตรไม่ต้องใส่อะสูตรไม่จำกัดผมว่านะโอเค
นะครับ
พี่กูมาดิกูเลขสุดท้ายอะพี่
โอเคไอ้ไปผมก็ลืมนะทุกคนไปฮะ
ฮัลโหลพี่ผม
1,500
ไอ้แก่มันไปไหนมันวะ
ต้องมา2,000 ต้องไหมแม็ก 20สักแม็กหนึ่งมาเพื่อแบบว่าให้มันไม่จำกัดเนาะใส่ก่อนมาแล้วกูขู่แล้วกูหนาวแอร์มากมือกูสั่น
ขายวันขาย 100 หัวมันขาย 100
แพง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 
แล้วมือกูสั่น
ไม่บอก97
แพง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 
ใช่ไหม
แล้วกูหนาวสั่น
ตีเว้ยเพื่อนเราสหายเราทั้ง
97 97
อย่า
หลาย
ใส่ครบเซ็ต97.5
แพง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 
หายแว่ไปเนี่ย
เหี้ยหายไปละ หายไปละ
โด
ไม่เจอ
ครับ120 บาท
มาแล้วกูบอกเลย
แก่นี่มัน
มันคงแค้นที่แบบ300แตกอะแล้วแบบ
ครับเราขาย120 บาทครับ
อยากให้ผมเล่นของนู่นของนี่แน่นอนผมว่านะมันอยากให้ผมเล่นแน่นอนแต่กูไม่เล่นอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนที่กูบอกโห
พี่พันขาดิพี่
กูก็ได้
บอกเลยว่าถ้าเล่นกูอาจจะแตกก็เป็นได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดเลยว่า
โอ้มันยึดเราเลยเหรอ ขาย ทำ 120 บาทเอง
ผมมืดอะเมื่อกี้ปะล่ะ กูมืดอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะ กูพันด้วยพี่พันหน้ามึง
อยู่ๆก็มืดนะครับ
เฮ้ยมึงจะยืนข้างๆกันเป็นเพื่อนกันเพื่อมึงไปยิงกันวะพี่ ไอ้นี่ไอ้เชี่ยที่ฆ่าสหายฆ่าสหาย เดี๋ยวก็ยิงกันแบบอนาถ
เอสดีทำไมไว้เฮ้ย
โอเคมันขึ้นไปหมดแล้วมันขึ้นไปหมดแล้วขออนุญาตวิ่งตามขออนุญาตขออนุญาต
โอ้ยพันขึ้นหมดแล้วพันขึ้นหมดแล้วมึงโดนเล่นก้นแน่มึงโดนเล่น
ขออนุญาตวิ่งตามเน่
เฮ้ย
แน่
พัน
มึงจะไป
โนเนีย
ขึ้นจริงเหรอ
แย่งอาชีพกูดีเฮีย
โนเนียเซียเลย
พันขึ้นจริงเหรอวะ
โนเนียเซียจ้า
พัน
ไปมึงไปตายเลยเฮียอย่ามาแย่งอาชีพ
มึงโดนพัน
แล้วแม่ง
กู
เล่นตูดแน่
พันจริง คนดูพันจริงพันจริง พันจริง พันจริงไอ้เหี้ยพันจริงนี่พัน ชัดไหมล่ะมึงพันพันตัว200-300 ว่าจะจุกหลอกว่าจะแกล้งไม่ลงซะหน่อยนะครับโอ้โหพันแตกไม่ตัวละครกูแตกพูดพันแตกพันแตกแต่กินไปแค่50นะ90นะ
เหี้ยแก๊งไดโนเสาร์ข้าง
กูว่าปืนว่ามันยิงรัว
ไดโนเสาร์ข้าง กระเป๋าตอนแรกผมใส่กระเป๋าว่าผมไม่ได้ทำบีเคผมไม่คิดที่เป๋าเล็กๆไงเป๋าซะใหญ่เลยเฮียแม่งเอ้ย
ไม่ใช่สเต็ปก่อนแล้วยังปืนมันยิงรัวขนาดนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
จริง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 อันนี้ก็เรื่องจริงไม่รู้ว่านี่พูดเป็นอะไรจริงที่อะไรวะ
เป็นสเต็ป
ไอ้เพื่อนเราเล่น300ใช่ปะเพื่อนเล่นแล้วผมก็ต้องเล่นดิมา300ใหม่ครับทุกคนยังไม่ลองเลยแต่นี่ผมสะใจละมันคงแค้นอ่ะบอกเลยว่าวันนี้มึงไม่ได้ตบกูหรอกแค้นแหละไอ้เหี้ย กูบา ดีใช้สุดอะไรอ่ะ VS ไป เจอกันแต่เมื่อกี้คือยิงแม่งเหมือนสะกิดมันอะแล้วแม่งหันมาสวนล่วงเลย อุ้ย ดักกันเลยพวกมึงดักกันเลยไอ้ยิวชอบนะครับ
จะแจกกูไหมไอ้เหี้ยตัวละคร
มาดิ เจอท้าเดือนหนึ่งจะแจกละ มันพันสองคนทุกคนไม่ไหวครับ1,200 คนผมเสี่ยงแล้วผมไม่ได้เสี่ยงได้ไงผมไม่เล่นบ่อยด้วยเอาตรงก็เลยว่ามันสองโตอะ
มีตังก็เติมเลย
ไอออฟซ่าตอนแรกมันโห มาอยู่แทงมาอยู่ตีนั้นนี่หว่าออฟซ่าเล่น50
ไม่ออกเหมือนพี่เติมไหมพี่
อันนี้ก็พูดถูกแล้ว
เติมมาขายไม่ออกไอ้มันพูดไปไกลๆวินเลนวินมันประจานเซิร์ฟแอดนะครับเรื่องจริงป่ะไม่รู้ครับทุกคน fake news อย่าไปหาเชื่อนะครับขายไม่ออกที่อะไรน้องเขาโพสขายกันเยอะแยะ สรรหาเด้อเฮียไปพูดไปไกลๆวินไปพูดไม่กลัวโดนแบนเลยทุกคนรอดูมันจะมา300แต่ผมคือแบบว่าพร้อม300แตกนะที่ผมมาเตรียมใจนะ ผมมาเตรียมใจแตก300นะเนี่ย ผมมาเตรียมใจ300แตกนะทุกคนนะเนี่ยผมมาเตรียมใจนะแต่ผมคิดว่ามันไม่กล้ามาเพราะว่ามันคิดว่าผมรอซื้ออยู่นะครับ สมปะ
นี่ไงปืนกู
โอ้โหกูขึ้นมา1,300ตัว
บอกแล้วอย่าโดน
1,300ตัวเลยสรุป
บนตึกใหญ่1,300ตัวนะ
300เก้าขายเสร็จแล้ว20ครับ
บนตึกใหญ่1,300ตัวนะ
300เก้าขาย
ดีนะมันไม่เห็นกู
300เก้าขายเสร็จแล้ว20 บาท
มี1,300ตัวนะบนตึกใหญ่มี1,300ตัวนะ
กูเห็นอยู่พันสามตัวกูเห็นอยู่ว่าพัน
เฮ้ยไม่มีมึงอย่าพูดดิไอ้ไก่
แล้วเป็นคุยล่ะพูดไม่ได้อ่ะไม่มีไว้อะไรควาย เตรียมสร้างไม้ไว้ให้พ่อพูดไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นผู้เล่นแบบนี้พูดไม่ได้หรอแค่นี้ นี่ถ้า
เตรียมสร้างไม้ไว้ให้พ่อพูดคนเดียวพูดไม่ได้อ่ะ
ฟาร์มมาโหดมากเลยที่อะไรวะ พันยิงแตก
มึงอิจฉามึงก็ไม่ต้องพูด
พันยิงยังไงไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูอยากรู้พันยิงจากไหน
ลูกอีสังไอ้สัตว์
เฮ้ยพันยิงจากไหนอะ
โอ้พันแข้งพันขาเต็มเลย
แต่หน้าไม้มันแรงมากเลยมันคือเซตอะไรวะฟาร์มเหรอฟาร์มเท่าไหร่วะ
เจอแหวนกับแม่ง
โอเคกูเชื่อละพันจากไหนเอ้ยสะใจผมสะใจทุกคนพันมันยิง300แตกแต่มันไม่ได้เก็บทุกคน ซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าไอคนเนี้ยใครได้เก็บไปนะผมไม่มั่นใจนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใครได้ไม่เป็นคนตีมาหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าอาจจะใช่ว่ะแต่อย่างไรมันก็ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยคิดว่าแย่ดีถ้าไม่ใช่โอบิโตะวะ เหี้ย โหแล้วไม่เล่นเอากูเอาไม่จริงแล้วกูเอาไม่จริงเอาไม่จริงแกล้งครับแกล้งตบไปละแกล้งตบไปละเอาละว่าไปละว่าไปละดีแกล้งตบมาตัวเปล่าอ่ะเข้า safe เข้า safe เลยไอ้เหี้ย
ไส้กรอกไส้กรอก
เอาไปเขาดีกว่า
ฮีโร่
ดูดจัดอ่ะดูคิว
เฮ้ยมันกล้าทุกคนมันกล้าเพราะว่าหรือว่ามันมีพันครบมันอยู่เห็นไหมล่ะเนี่ยถ้ากูเปิดถ้ากูเซตมากูก็แตกอ่ะแค่แหละ
อะไรเนี่ย
นี่เลยทุกคนมันไม่รู้ผมตัวเปล่า นี่
หมายถึงโปร
กูตัวเปล่าละ
กูบอกว่าเราโปรดูดของ
เฮียทุกคน
เอ้ย
ก็รู้แล้วโปรมึงเช่าของอะไร
ก็จะหายนะเว้ย
โปรเทคอะไอสัตว์โปรเทคดูด
เล่นสักทีใครจะเล่นกับมันวะผมถามจริง ยุไปเถอะกูไม่ไปหรอก เดี๋ยวนี้อายุมันแบบว่าจิตมันแข็งถ้าอายุสมัยก่อนอาจจะสู้อยู่โดนยุลงอย่างเงี้ยอายุจะแบบเอาอยู่เพราะแต่ก่อนอายุมันมั่นใจในฝีมือตัวเองไงแต่พอรู้ว่าเดี๋ยวนี้คนเล่น macro แม่งเยอะขึ้นแล้วก็คนเล่นธรรมดาต่อให้ไม่มี macro เนี่ยมันก็เก่งขึ้นเยอะอายุมันเลยคิดได้ โธ่เฮีย มึงจะมาหากินอายุอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะอายุขอหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ถ้าประมาณ1-2,000ถามว่าเล่นไหมไม่เล่นนะผมไม่อยากเสี่ยงอย่างที่บอกไปว่าผมไม่เซียนไอ้เฮีย1,000ก็ไม่แต่ถ้า300เอาอยู่แต่ถ้าพันผมไม่นะแต่ถ้ากูเห็นตีเมื่อกี้มึงเล่นพันกูเอา3,000ตบไอ้เหี้ยเจอกูยัดแม่ไม่ใช่3,000 2,000นะครับผมมันไส้ครับแม่งอยู่กัน3คนน่ะ เผื่อเมื่อกี้1,500ก็พวกมันปะ ถ้างั้นก็คือน่าจะมี1,200คนแล้วก็1,500คนหนึ่งเลยปะใช่ไหมล่ะหรือว่าผมจำชื่อไม่ได้ว่าใครบ้างแต่ต่ำๆก็คือ1,500 2,100อ่ะ BS ม่วง1คนแล้วล่ะแล้วก็มีพันอีก1คนละ2คนละซึ่งผมไม่มั่นใจว่าไอ้2คนนั้นใช่คนเดียวกับที่ถือ1,500หรือเปล่านะครับปะแล้วกูหล่อแล้วกะ จะอะไรอ่ะ ตัวละครนี้ไม่ใช่ตัวที่ถือพันป่ะวะ ใช่
ฮัลโหลพี่พวกมันตบกันเนาะครับ1,500มาผมเล่น300นะวัดเชิงเลยมา
ไม่ไหวหรอกเล่นพวกมันอะตั้งกี่ตัววะ มันกี่ตัวเมื่อกี้แก๊งพันอะมันอยู่กี่คนอะ3ปะ มันอยู่เป็น3คนเลยปะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า
ไป safe zone ไปตบ เดี๋ยวพวกผมตีไปพวกผมเล่นพันกันมันจะมีพวกนึง พวกเดิม
ล่อซื้อกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย มันล่อซื้อกูปะวะผมไม่อยากไปทุกคนมันล่อซื้อผมเชื่อผมปะผมไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไป ไม่รู้อะ มันอาจจะหวังดีจริงก็อาจจะไม่ล่อซื้อแต่กูไม่เอาหรอกเผลอๆอาจจะแบบล่อไม่อาจจะไม่ใช่ตีพวกพันแต่ล่อให้กูไปแตกผมไม่ไปหรอก แค่แหละผมไม่ไปหรอกผมไม่ไปก็กูไม่ไปจะทำไมอะแค่แหละกูไม่ไว้ใจทั้งสิ้นอะไอ้เหี้ยเหลี่ยมมันเยอะไอ้เหี้ยของมันเป็นราคาไม่ใช่บาท2บาทน้อง หลอกใครก็ได้เว้ยแต่อย่ามาหลอกกูถึงมึงอาจจะพูดความจริงก็จริงมันอาจจะอย่างที่บอกไปครับว่า มันอาจจะใช่ตีผมจริงแต่แบบว่ามันจะล่อผมไปแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไฟกูพูดให้จบก่อนอาจจะไม่ช่วยผมยิง
ไปเล่น safe zone กับพวกผมดีกว่าพี่เดี๋ยวพวกผมช่วย
ไม่อะ เล่นกันเองดิไปอย่าเล่นกันเองดิ
เดี๋ยวพวกผมตีไปพวกผม1,300 4ตัวเดี๋ยวบวกกับไอ้พวกนั้นนะอีกพวกหนึ่งอะที่มาลุมพี่อะ
ไม่อะเอาเลย เสียงเสียงไม่เอา
อะไรนะพี่
อย่าเล่นก็เล่นกันเองเลยเสียงไม่เอาไม่อยาก
อ๋อครับพี่
เหลี่ยมเหลี่ยมมันเยอะใช่ไหมเขาว่าเหลี่ยมเหลี่ยมมันเยอะไหมไม่อยากไปหรอก
ใช่ใช่พี่
อันนี้กูพูดถึงมึงไงสัตว์ไม่รู้อันนี้อย่างที่บอกไปนะ
อย่างนี้ดีกว่า
ไอ้น้อง อันนี้สมมติถ้าเองพูดเรื่องจริงเองไม่หลอกนะพี่ขออภัยด้วยแต่พี่ต้องระวังไว้ก่อนเข้าใจว่าน้อง2,000น่ะเองอาจจะเป็นพวกมันส่ง spy มาล่อซื้อกูก็ได้ หรือไม่ก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เรียกว่าอะไรวะ อาจจะแบบว่า ไม่ช่วยกูก็ได้ตีกูแล้วไม่ช่วยกูนะครับเออใช่ไหมให้กูแตกอะไรเงี้ย300เลย300จะเล่น300ยังไม่ลองเลย300เลย อ่ะแล้วไม่เล่นนะทางนั้นอ่ะ เอา300ได้เผลอไอ้เชี่ยตัวที่มี2,000ไอ้เชี่ยเนี่ย ดีดีร้อนลนร้อนลนไหนอะไหนบอกชวนกันไปเล่นน่ะไหนบอกมีพวกอะ เฮ้ยมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่มีพี่เล่นพันเลยกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเล่นส้นตีนตรงเยอะไอเหลี่ยมนี่อ่ะ <laughs> ด่าก่อนออกขออภัยคำผมปัดคำทุกคนผมบอกแล้วว่ากันเหลี่ยมผมบอกว่าเหลี่ยมจริงด้วยอันนี้ผมไปบอกไปครับว่าถ้ามันไม่เหลี่ยมอะน้องพี่กลับขออภัยเองด้วยแต่กูเดานะให้กูให้ความคิดเห็นจากประสบการณ์กูนะมึงเหลี่ยม 70% อะกูคิดว่าความคิดกูคิดถูกไอ้เหี้ยแค่แหละ <laughs> แล้วกูด่าก่อนไปด้วยแล้วกูด่าก่อนไปด้วยอ่ะแล้วเอา300ไปยั่วๆที่ safe zone นะครับลงไปยั่วเสร็จแล้วผมก็เข้า safe ถ้าพวกมันเข้ามาผมเข้า safe มึงดูดิ รอตบพ่อรอตบแม่มึงอะออก safe มาตั้งหลายตัว คือพวกมึงอาจจะมาล่อซื้อกูมาสองคนอะไรมันจะเชิญชวนขนาดนั้นคือแบบว่ายิ่งกว่าคนขายประกันน่ะมาชวนกูบอกเดี๋ยวผมตีไปชวนตีไปไปตบมึงบ้าหรือเปล่ากูนั่งนับเมื่อกี้ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยอย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเลอะอย่ามาเยอะไอ้สัตว์แล้วเถอะไอ้ควายเอ้ย
แม่งให้300ขึ้น300ขึ้น300ขึ้น 300ขึ้น
มาดิ มาขึ้นกูหลงแล้วกูก็ออกผมไปคลิปเลยดีกว่าทุกคน
ขออนุญาตรวบขออนุญาตรวบ
พอใจละพอใจละ อายุพอใจละ
รวบเลย
พอจะรวบใช่ปะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย300โดนพันลุมยิงแตกเหี้ยแตกแตกนั่นไงเรียบร้อยเหี้ย
แต่บอกเลยว่าได้แค่300กูแหละพันกับพันกูไม่ได้แหลกหรอก
มันก็ต้องตายอยู่แล้วมึงดูดิเฮีย
นี่กูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องโดนรวบไอ้เหี้ย
ผมไปไม่ได้ทุกคน
มันว่าคนนี้คือยิวเว้ยที่เลขสี่กูว่าพี่ยิว
ผมดิดไม่ทันว่ะ เฮีย
แต่เขาโดนอย่างเงี้ยเขาก็ท้อแท้
เลขสี่กูอยู่ ไม่ท้อหรอกกูไม่เล่นหรอก
เป็นกูกูก็ท้อกูบอกเลยดักแบบเนี้ย
มาดิอันนี้
ของที่ทำมามันได้หมดเลยนะเว้ยไม่มีใครพวกเราแม่งแทบจะไม่ได้
ทุกคน อันนี้ผมถือว่าผมถือแต่ผมไม่เล่นทุกคนผมถือเฉยนะผมถือเฉยนะถือเฉยนะถือเฉยนะผมไม่เล่นนะทุกคนเล่นคือแตกทุกคนเล่นคือแตกเชื่อผมเล่นคือแตกเล่นคือแตกเล่นคือแตกแล้วดูจะมีคนทำทรงตี้ผมมานะเราดูนะ ไอ้พวกเหลี่ยมแล้วผมจะดิดแล้วปิดคลิปดื้อๆเลยทุกคนเราดูนะ ผมจะดิดแล้วปิดคลิปดื้อๆเลยแต่ที่บอกไปครับว่าผมสงสัย 70% ผมระแวง 70% ที่ผมความคิดผมว่า 70% เป็นความจริง นะครับ เฮ้ยแพ้พี่อะไรให้น้องแพ้พี่อะไรวะ
โอ้ย อยู่ไว้ตุ๊ดอยู่ไว้ตุ๊ด
ปั่นให้หมดเลยกูปั่นประสาท
อยู่ไว้ตุ๊ด
เฮ้ยเป็นใครมาสั่งกูให้พ่อกูไม่ใช่ให้น้องหูปากเฮ้ย หูปากเฮ้ยหูปากเฮ้ยหูปากเฮ้ยเฮ้ยหูปาก หูปากน้องหูปากน้องเฮ้ย หิวดมก็อย่าร้องดิวะน้องเฮ้ย ไอ้แค่ร้องไม่พักบ่นไม่พักแหมมาทำทรงทำเสียงปุ๊บปุ๊บบ่นไม่พักปิดไมค์แม่ง
เออใช่ไหม
มันเออประมาณให้อยู่ๆก็มันแอปส่งแอปเสียงเออเป่าน้องน้องเออเป่าเฮ้ยมึงหิวของได้แต่มึงอย่าหิวตาลายเด็กเขาเอออย่าหิวไอ้ควายงอกกับมือทุย ไอ้เหี้ยเขาหิวของหรือเขาไม่มีตังค์เติมมาเฮ้ยหิวของคนสตรีมเมอร์เหรอ หิวของก็ไปหาเขาเด็กก็ได้นะน้อง
ใจเย็นๆค่อยๆ
หิวของหรือเปล่า หิวของอะเป้า
ขยะ
มึงอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เรื่องขยะ คนในเซิร์ฟมันเกลียดหมดเลย
สะทุนเกินไอ้เหี้ยมาถึงก็หิวไม่พักเลยอ่ะหิวไม่พักเลยอ่ะพี่รอพ่อพี่รอพ่อมึงอะน้อง
พี่ยูพูดดิพี่โอเคครับผมอะพี่
โอเคครับผมเฮ้ยมันแพ้อะไรอยู่วะกูปิดไมค์มาแล้วไม่ได้เสียงนะปล่อยมันแพ้ไปนะ เจ็บคอฟรีนะไอ้โนบิตะเจ็บคอฟรีนะน้องกูปิดเสียงมึงอะน้องเจ็บคอฟรีนะน้องเจ็บคอฟรีนะปิดเสียงอยู่นะ เอ้ยไอ้โนบิตะโง่ป่ะถามหน่อยหมวกหนึ่งป่ะ มันโง่จริงป่ะโนบิตะเนี่ยถามหน่อยดิใครเล่นเซิร์ฟนี่ไปบ่อยเจอมันบ่อยมันโง่ป่ะวะ เออมันโง่จริงใช่ป่ะเออแค่กูรู้ทรงก็รู้อ่ะคือหิวของแต่ไม่เก็บอาการนะหิวของแบบไม่เก็บอาการมือไม้สั่นไหนเฮีย
ผมบอกแล้วพี่มันหิวของ
มึง
ผู้เล่นใหม่แบบว่า
สะทุนทำคนอื่นเสียหมดอ่ะเออ มาส่งมาบอกพี่กูรออยู่รออยู่พ่อมึงพี่มึงไม่ใช่พ่อกูนี่เป็นใครกูต้องฟังคำสั่งมึงมึงบ้าเปล่าน้องเออ
เฮียในขยะพี่ผมบอกเลย
จริงขยะจริงไม่ใช่กูอย่าบอกแคนมันอย่าไปบอกแคนมันด่ามันคนเดียวพออย่าไปด่าคนอื่น
มันขยะพี่แคนที่นี่ขยะแคนที่นี่ขยะ
โอ้ยอย่าไปด่าคนอื่นด่าคนนี้คนเดียวพอมันไม่รู้ตัวอีกวะว่ากูปิดไมค์มันอ่ะมันยังแพ้มอยู่เหรอ
แคนอยู่พี่
อ๋อโอเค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 มันแพ้ไป
แบบว่า
เจ็บ เฮ้ยน้องมึงโอเคไหมมึงโอเคไหมพักเลยให้น้อง
ตายแล้วมันก็พูดเยอะๆแบบนี้นะ ตอนให้เขาแบบว่าเวลาเขาถามว่าเป็นอะไรตายก็บอก
อันนี้ผมไปเพราะว่าผมไม่รู้แล้วผมเอามาล่อเอามาดึงความหิวเฉยอะน้องไม่เล่นหรอก
มึง
เอ้ยไม่มึงอีกคนมึงไกลอีกคนนึงเหรอมึงไกลอีกคนนึงเหรอน้องกูพูดไม่ฟังเหรอ
บอกว่ามีปัญญาก็เอาตังค์ไปเติมแต่ผมบอกว่าอะไรบ้างบอกว่าเอาตังค์ที่มันเติมเนี่ยเอาไปอุดปากพ่อแม่มึงตอนตายมันนะ
มันพูดอะไรวะมาด่ากูเหรอ
ใช่ปะเอาตังค์อุดปากตอน
เออมีคนที่คนเดิน
ไอ้สัสกูนึกว่ามาเล่นเกมหรือว่าฟังเดอะแรปเปอร์กันไอ้เหี้ย
เอ้ามันมีกฎห้ามอยู่ใน safe zone เหรอถามหน่อยมีเหรอ
ใช่ใช่
เออแล้วเองจะไปมาห้ามเขาทำไมอ่ะเออ อีกคนนึงนะอันนี้มันจะหิวคนนึงนะ มึงเป็นพี่ชายมันไหมเนี่ยมึงใช่ไหมพี่ชายที่ขาดหายของมันอ่ะ
เต็มนอกเซิร์ฟเลย
หิวได้แต่อย่าแสดงอาการน้องมือไม้อย่าสั่นกูบอกแค่นั้นแหละมันไม่เซียน เฮ้ยมันยังแพร่มอยู่เหรอวะกูเห็นไม้มันขึ้นสีเขียวอะ
พี่ยิวพี่ยิวพี่ยิวอย่าไปสนใจพี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจพี่
เออกูไปเล่นแล้วไปเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟอื่น อยู่ไงพวกสวัสดีเลอะเทอะ
อย่า ไปสน
มึง
เลอะเทอะ
อย่าไปสนใจอย่าไป
อ้วนควายเด็ก
กูด่าเลย
สนใจอย่า
อ้วนเด็กอ้วนเด็ก
สวัสดทั้งตีควาย <laughs> ทุกคนผมขอฟรีไมค์นิดนึงมันปากดีนะทุกคนก็ตบเสร็จแล้วด่าแม่งพอแต่ถึงแม้ว่าท้ายจริงๆแล้วผมโดนตบ300แตกก็จริงแต่ก็ทำไมอะกูรู้300คือกูมาต้องเล่นอยู่แล้วเพราะว่าไอ้บินให้ผมมาเล่นนะครับก็แบบว่าให้มาแจกคนในเซิร์ฟแต่คืออย่างที่ว่าคือที่ผมไม่เล่นต่อเพราะว่า มันได้อยู่ฝ่ายเดียวอย่างที่ไอ้คนนั้นพูดเลยว่าคนอื่นที่ไม่มีเซตสู้มันก็ไม่ได้ครับผมก็แจก300แค่2เซตพอละกันเดี๋ยวหาว่าไม่เล่นเอามาตรงมาแตกเลยแบบว่าเล่นกลัวเกินแต่ก็แหละคือแบบก็ต้องกลัวดิมาดูมันกี่โตวะไอ้เหี้ยก็เมื่อกี้กูก่อน ว่ากูเหี้ยปะกูด่าแบบไม่ได้สวนแล้วปิดไมค์มาแล้วก็เมื่อกี้ก่อนออกกูก็ด่าคนที่ตีมาด้วยซึ่งผมคิดว่าไอ้บทเยอะเนี่ยจะเป็นตีมันนะครับแต่ผมบอกเลยว่าแต่ไอ้คนที่ตีผมอะไอโยโกฮาม่าที่บอกเลยว่าผมยังไม่เชื่อใจมัน100%นะว่ามึงเป็นตี้กูจริงหรือเปล่าหรือมึงเป็นตี้มันสบายมากูบอกเลยเหลี่ยมมันเยอะถ้าเป็นแนวแบบว่าสเต็ปก๊อตไอ้อ้วนซีเนี่ยมันของมีราคามันตบกันเยอะก็ระวังไว้ให้ดีก็กูบอกเลยวันเนี้ยกูว่ากระเทยตัวจริง <laughs> เขาเรียกว่ากูเหลี่ยมมันเยอะกูก็เหลี่ยมเหมือนกันแหละกูบอกเลยว่าวันเนี้ยตบต้นคลิปพอแล้วก็ที่เหลือก็ไปแตก300แล้วก็เปิดไฟด่าแม่งแล้วที่สำคัญกว่าผมด่าเสร็จผมออกเซิร์ฟแบบกูโคตรเหี้ยกูว่าถ้ากูเด็กๆนี่กูก็เป็นเด็กเกณฑ์คนหนึ่งแหละโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปพอดีก็ไปยืนฟรีไมค์ว่ามันคงดิ้นตายคือแบบมันเถียงกูไม่ออกอะเอาเหตุผลอะไรมาพูดอะมึงจะอ้างว่าอะไรมายืน safe zone มายืนแรปพูดอะขอห้ามพูดเหรอไอ้เหี้ยเกมยิงปืนอย่างเดียวมั้งไอ้สัตว์กูคงโดนแบนแล้วแหละถ้ากูยืนพูดอยู่อย่างเงี้ยไอ้ควายไม่ผิดกฎไอ้น้องอย่าไอ้เหี้ยแล้วบอกเพื่อนมึงด้วยไอ้โนบิตะอย่าหิวของไอ้สัตว์นี่ฟรีไมค์ด้วยยัดแม่โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับก็ดิ้นตายไปซะมึงไอ้โนบิตะหูควยโง่ไอ้หิวของมันเด็กน้อยเลยอ่ะ <laughs>